เถ้าสงครามในเกม Elden Ring มันก็คือ skill ของอาวุธนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรเลย อ่า แล้วเราสามารถเปลี่ยนได้เรื่อยๆ ตามแต่ที่ว่าเราจะเก็บอะไรมาได้ แต่ว่ามันก็จะจำกัด ว่ามันใช้กับประเภทไหนได้บ้าง อย่างเช่นตัวนี้ มันใช้ได้กับแค่คาตานะ ซึ่ง อาวุธบางประเภทก็มีเถ้าสงครามติดอยู่แล้ว อย่างเช่นอุจิคาตานะ จะมีเถ้าสงครามเก็บดาบอยู่ตัวนี้ เริ่มเกมมาจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบ อยากจะเปลี่ยน ก็ได้ ตามแต่เราเก็บมา ไปที่พรครับ เถ้าสงคราม จากนั้นก็เลือกดาบที่เราต้องการครับ แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรล่ะ อย่างเช่น ผมต้องการเปลี่ยนเป็นฟัน เป็นท่าแทง จากการฟันเป็นท่าแทง ผมก็แค่ไปเปลี่ยน แล้วก็ใช้ จากการฟันเก็บดาบ ก็จะกลายเป็นท่าแทง อะ แต่ถ้าใครบอกว่า อ้าว แล้วทำไมผมเปลี่ยนไม่ได้ ไม่เห็นมีตรงนี้ขึ้นมาเลยครับ ให้เราไปเก็บ key item ตัวนี้ก่อนนะครับ key item ที่มีชื่อว่าหินเจีย มันจะมีหินเจียหลายประเภทมาก ในเกมนี้ ก็ลองไปเก็บกันมาก่อนนะครับ แต่ อาวุธบางอย่างที่เป็นอาวุธ unique อาวุธบอสต่างๆ มันไม่สามารถที่จะ นั่นแหละครับ <laughs> มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ เถ้าสงครามมันมาอย่างนั้น ยกเว้นบอสบางตัวที่อยู่ใน ดี แอล ซี อ่ะ ผม spoil นี่นา